เช้าชวนชมวันนี้เราจะไปเที่ยวกันต่อที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ แต่ระหว่างที่นกคิดว่าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนดีนกเลยขอพักดื่มน้ำสักครู่ค่ะ
เชิญได้เลยค่ะ ชื่นใจค่ะเย็นชื่นใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่นใจไหมคะ
น้ำอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะ เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่เหรอคะ
ค่ะ มีแห่งเดียวในประเทศไทยที่จังเนี่ยค่ะ จังหวัดเรานี้ค่ะ ค่ะแล้วมีเรือนั่งฟรีไปเที่ยวชมสวนด้วยค่ะ
ค่ะ จริงเหรอคะ เป็นโอกาสดีสำหรับเช้าชวนชมวันนี้แล้วนกรู้แล้วว่าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนต่อเดี๋ยวเราไปดูที่สวนมะม่วงหาวมะนาวโห่ไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง
ค่ะ เชิญได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญ
นั่งเรือมา 10 นาทีก็มาถึงสวนมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วนะคะ ผลสีแดงปนขาวขึ้นดกเต็มต้นบนพื้นที่กว่า 20 ไร่เลยค่ะ พอเจอเจ้าของสวนนะคะ นกต้องถามเขาสักหน่อยว่าทำไมถึงปลูกเยอะขนาดนี้
ที่มาที่ไปคือเราป่วยถุงลมโป่งพอง ความดันสูง และก็ริดสีดวง ทานแล้วหาย3โรคเราก็ไปลองกับโรคอื่น พวกมะเร็งเบาหวานอะไรเงี้ยมันกินแล้วมันก็ดีแล้วก็หายนะ
ค่ะ
แล้วเราก็เลยตัดสินใจปลูกเยอะ แล้วก็มีชาวบ้านที่เขากินแล้วดีขึ้นดีขึ้นเขาก็ไปลงในเน็ตกันเยอะว่าเขากินแล้วดีขึ้นเขาหายอะไรอย่างเงี้ยนะ
การปลูกแล้วก็การดูแลรักษายากไหมคะ
โอ้ไม่ยากครับ เพราะว่าเขาเป็นไม้ป่าเขาจะอึดทน อย่างถ้าเป็นต้นที่ เพาะได้เม็ดนะรดน้ำตั้ง2 เดือนยังไม่ตายเลย มันอึดครับ เพราะเขาเป็นไม้ป่า
ทานผลสุกได้ไหมคะ
อ๋อทานได้ทั้งสุกและดิบแหละครับ
เหรอคะ
ลูกดิบเนี่ยมันก็จะมีเปรี้ยวมีฝาดนะแต่ถ้าทานแล้วไม่ง่วงนอน
ค่ะ
ถ้าลูกสุกทานแล้วจะง่วงนอน
แต่นอกจากเราจะทานผลสดอย่างนี้แล้วนะคะ ยังมีการนำไปแปรรูปกันด้วย เดี๋ยวคุณลุงจะพานกเข้าไปดูด้านในค่ะ
ครับครับ
ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงหาวมะนาวโห่เป็นฝีมือคิดค้นของป้าสมปอง ภรรยาของลุงสิริ ที่หมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่ตลอดเวลานะคะ เริ่มแรกก็ผลิตเป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่สูตรธรรมดาและสูตรหวานน้อย ตามมาด้วยชาดอกมะม่วงหาวมะนาวโห่ล่าสุดคือน้ำพริกเผาและแยมค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้คุณป้ายืนยันว่าอร่อย ทานง่าย และยังหลงเหลือสรรพคุณทางยา 30% ด้วยนะคะ โดยทางสวนจะเปิดให้มาชมกันแล้วก็เลือกซื้อผลิตภัณฑ์กันได้ทุกวันค่ะ
ก็ ปกติก็มาได้ แต่เรือท่องเที่ยวเราจะรับแค่เสาร์อาทิตย์ บริการฟรีเสาร์อาทิตย์จากตลาดบางนกแสกมานี่ ถ้าวันธรรมดาก็มาทางรถได้
ค่ะยังไงก็ลองมาเที่ยวกันนะคะ
อะค่ะ
มาดูผลไม้ในวรรณคดี แล้วก็มีสรรพคุณทางยาที่น่าสนใจด้วยสำหรับเช้าชวนชมวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับนกได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ